ช่วยกูเถอะ
แล้วมันตัว5,000 นะพี่
ไอ้อ้วนเกียร์ตายไอ้เหี้ยอ้วน
ไม่พวกไอโน่ไงถ้าพวกไอโน่มันยิงเก็บของแล้วตบมีสิทธิ์ตบแตกเว้ย
อ๋อให้เรารอตบไอโน่
เออตบพวกไอโน่อีกรอบนึง มันน่าจะเล่น
เออเห็นไหมพวกกูมาแล้วต้องโดน
จัดเลย
พวกกูมาฟักมาตึง
ถ้ามันขึ้นตึกกูไม่ขึ้นนะกูเล่น safe ดีกว่า
เล่นหน้า
เนี่ยโดนปิดแล้ว
เฮ้ยเฮ้ย
จะตายจะตายแตกแตกแตก
เฮ้ยตนา
พี่เข้าไปทำไมพี่เข้าไปทำไม
RGB แตก
กูได้
ใช่
เอ้ยหาตี้ครับหาตี้ครับหาตี้ยิงแคนลูกกะหรี่ครับ
220เอง220
เออไล่นั่นเนี่ยไล่ยิงไอ้แค่นั้นเนี่ย
เบาๆนี่แบงค์
เอาแสน
ยิงแม่งเลยยิงแม่งเลย
แสนนะผมแสนนะผมไอ้เหี้ย
แสนมืดแสนมืดแสนมืดหน้ากู
แสนนะผม
เฮ้ยมึงไม่
แสนแรกเลย
ตีกูเหรอ
แสนสองตัวพี่ยัดระวังพี่ยัดถอยพี่ยัด
ตีมาเลข11เลข11
ไม่มีหัวไม่มีตี้ไอ้ระวัง
แสนมาลงแสนมาเข้าแสนเข้าแสนเข้าไป
ไป
แสนแตกแสนแตกแสนแตก
แสนแตกแสนแตก
แสนแตก
ว่า
หัวตัวโยกูหัวตัวโยกูคุ้มด้วยดิ
แตกแตก
อ๋อดูแล้ว
ไอ้เหี้ยไม่มีใครตีพี่เลย
เยอะกว่านี้มีอีกไหม